มาดูบ้าน EP สองนะ นี่ผมทำนานมาก อยู่ใน YouTube กว่าจะเสร็จ เนี่ยหม้อมันใหญ่มีสองชั้นนะ สวยปะให้กี่คะแนนพิมพ์มาด้วย ใครที่จะใครต้องพิมพ์ด้วยนะ <coughs> ไปดูข้างในอ่ะ อืม ก็ตกแต่งคล้ายๆเดิมนะ ไม่มีอะไรเลย เนี่ยอันนี้ อืม เฮ้ย วิวนี่สวยว่ะ เออ ไปดูดูหลังที่สองกันเลยแล้วกัน ไป เอากดผิด อืม น่าจะเป็นหลังไหนวะ กดผิด อันนี้ไม่ใช่นะ กดผิดนะ ผมว่า อืม อันนี้ไม่ใช่นะ ผมกดผิด เป็นบ้านหลังสองที่เคยดูกันแล้ว กดผิด อันนี้ไม่ใช่ โอ้ย ตัวทีนะ ผมกดผิด มามาไปดูหลังที่สองกันเลยแล้วกัน เน็ตช้าชิบหายเลย มาดูหลังที่สองดูหลังที่สอง หลังไหนวะหลังไหนวะ อันนี้มั้ง ใช่ปะอันนี้ อันนี้มั้ง เอ้ย สวยเปล่า ไปดู อุ้ย มีแมวนี่แมว ไม่ใช่แมวหง อืมเนี่ย สวยปะ ดูใน YouTube มีแมวด้วย ก็ตกแต่ง ดีอยู่นะ แต่แบบทั่วไป ทั่วไป ทั่วไปอะ นอนก่อน เดี๋ยวให้ดูตอนเช้า อ่ะ ให้ดูตอนเช้า ให้กี่คะแนน บ้านหลังนี้ ให้กี่คะแนนนะ นี่ ให้กี่คะแนนนะ ก็ปิดไปตัวนี้เลย ตีสอง ตีตัวนี้ก่อน เดี๋ยวยิงธนูไกลโชว์ก่อนจะไป ไปดิ หลบดิ เอสคิว หลบ อันนี้คือไกลนะ โดน มานี้ ขึ้นบนแล้วก็ โอเค มานี่
ไม่ได้นอนที่หนูเลย